ซื้อดีไหมวะ มาเราซื้อดูไดโนเสาร์ อืม อืม สี่ ลืมเธอไม่ไหว เจ็บโอ้ยได้ละได้ละพี่น้อง <laughs> อ่าเอ๊ะ ไหนเอ่ยทุกคน ไม่เกลือนะ อย่างเงียบอย่างงี้สิ ไม่ใช่ไดโนเสาร์แล้วนะจะเป็นกิ้งก่าแล้วนะนี่ <laughs> หายไปเลย ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ย โอ้ยสิทำไมไม่มาแถวสามนี่ อืม ทุกคน เพลงนี้ออกมาแล้ว ลุยเลยรอตามรอตามได้ค่ะพี่น้องรุยเกลืออยู่ตอนนี้ ทุ่งเกลือลาเวนเดอร์ โอเคอย่าไปหาซื้อนะคะ ตอนนี้ ไดโนเสาร์อย่าไปหาซื้อนะทุกคนมันจะเกลือเหมือนพลอย มันจะไม่เกลือแล้วสามารถโอ้ โอ้
ขี้แตกแล้วนะคะตอนนี้
ไม่เกลือนะมาดอกสุดท้ายพี่โอ้น้องนึกว่าน้องจะเกลือซะแล้ว โอ้
ทุกครั้งที่พี่สรายุทธแกพิมพ์ว่าเกลือน่ะมันจะได้สองรอบแล้ว
น้ำตาคลอเลยตะกี้ ใช่ พี่สรายุมากับโชค
กิเลนซื้อทีเดียวจบโอเคค่ะเดี๋ยวหนูไป
ไม่ถึงหนูจบแล้ว
ให้ หนูจบหรือเปล่า
3,000โอ้โห ยังไม่จบยังไม่จบ ไปต่อไปต่อ มาสุดท้ายแล้ว หมดแล้ว เย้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 3,300จ้ะ